คลิปนี้จัดทำโดย
คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้านเมฆลาช็อปได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuukgaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 50 บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ 1 แพ็คแล้วก็ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง 10 ข้อควรรู้เพื่อเล่นโทมะระดับ master นะครับ คลิปนี้ออกตั้งแต่ Day 1 เลยก็คือผมทำการอัดเช็คแล้วก็ถ่ายทำตั้งแต่วันแรกที่โทมะออกเลยนะครับ ฉะนั้นอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ถ้าเรื่องบางเรื่องมันเปลี่ยนซะหนักมากเนี่ยผมจะทำข้อควรรู้ใหม่ให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เปลี่ยนหนักขนาดนั้นเนี่ยผมก็จะไม่แก้เนาะ ก็จะมีแค่มาพิมพ์ไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ของคลิปนะครับว่ามันมีตรงไหนที่เปลี่ยนไปบ้างแล้วคุณจะต้องทำความเข้าใจอะไรใหม่ แล้วก็มีสายพิเศษอะไรที่ตัวละครนี้สามารถเล่นด้วยได้ดีมากขึ้นนะครับ อย่างแรกที่คุณต้องรู้เลยก็คือคลิปนี้อัดตั้งแต่ตีหนึ่ง เอาใหม่ <laughs> ไม่ใช่อันนี้ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้เลยก็คือโล่โทมะเนี่ยมันหนามากนะครับ แล้วก็ถ้าคุณบิวดีๆเนี่ย ถ้าเทียบกันกับจงลี่ C0 เนาะแล้วก็โทมะที่มี constellation ที่บวก level skill E ครับโล่โทมะจะหนากว่าจงลี่ได้นะครับผมแค่นี้แหละส่วนเรื่องข้อดีอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันในข้อควรรู้เลยก็แล้วกันนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือมีใครมีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมถ้าอันไหนมันโอเคมันดูดีแล้วผมต้องแก้คลิปจริงๆผมจะเอาคอมเมนต์ของคุณไปพูดถึงในคลิปใหม่ด้วยแล้วก็จะให้เครดิตไว้ด้วยนะครับบางทีเนี่ยผมเช็คคนเดียวกับเพื่อนๆใน Discord มันอาจจะยังไม่ละเอียดพอก็ได้ครับแต่ผมว่าผมเช็คมาหมดแล้วแหละไม่ว่าจะเป็น EM HP ATK Bennett ปั๊บ ผมจะบ้าตายผมพยายามทุกอย่างแล้วจริงๆกับพี่โทมะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อแรกกันเลยครับหัวข้อที่1นะครับข้อดีและข้อเสียครับสำหรับข้อดีและข้อเสียของโทมะเนี่ยก็ต้องพูดกันแบบตรงๆแมนๆนะครับโทมะเนี่ยเป็นตัวละครที่โล่หนามากถ้าเทียบกับจงลี่เนี่ยคือจงลี่มันเป็นตัว5ดาวไงโอกาสได้ constellation มันยากกว่าจริงๆมันอาจจะไม่ยากกว่าก็ได้เพราะเกลือกันมาเยอะมากแล้วก็ตู้โทมะเนี่ยเอาเป็นว่า ถ้าเทียบกันแล้วจริงๆ ตัวละครอย่างโทมะเนี่ยโล่มันจะหนากว่าจงลี่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเราปลด constellation ที่เพิ่มเลเวลของ skill E แล้วครับ แต่ถ้าเกิดจงลี่ยังไม่ได้ปลด constellation ที่เพิ่มเลเวลของ skill E เนี่ยความหนาของโล่จะสู้กับตัวโทมะไม่ได้ และก็ตัวโทมะเนี่ยสามารถเพิ่มความหนาโล่ได้ง่ายกว่า คือเราแค่ตีแล้วให้เกิดผลของ ulti ของโทมะ เราก็จะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของโล่ได้แล้วครับ แต่ตัดภาพไปที่จงลี่เนี่ยเราต้องโดนมอนสกิดหรือว่าโดน damage ที่พื้นอะไรแบบนี้ถึงจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของโล่ได้นะครับ ฉะนั้นในจุดๆนี้ผมก็จะให้จงลี่เนี่ยดูดีน้อยกว่าโทมะครับ ส่วนเรื่องไอ้ลดต้านทานธาตุอะไรพวกนี้จงลี่มันกินขาดอยู่แล้วแหละ คือยังไงจงลี่มันก็ดีกว่า เข้าใจใช่ไหมแค่ความหนาโล่มันสู้โทมะไม่ได้จริงๆมันไม่เยอะนะครับ แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองเอาเป็นว่าข้อดีหลักๆของมันคือโล่มันหนาครับ แล้วก็มันสามารถเก็บโล่ได้ง่าย ต่อให้โล่แตกมันก็ gen โล่กลับขึ้นมาใหม่ได้ ถึงแม้มันจะค่อยๆเพิ่มเลือดโล่มาใหม่เรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยแต่มันเพิ่มได้นะครับผมส่วนข้อเสียก็คือเฮียแกทำ damage ด้วยตัวเองไม่ค่อยดีครับ ต่อให้เอาไปเล่นผสมธาตุเช่น เอาไปทำ Vaporize Swarm Overload มันก็ไม่แรงครับ ATK มันก็ไม่แรงครับ มันสู้เซียงหลิงไม่ได้ ถ้าเอาไปทำเป็น Elemental Mastery ล้วนเนี่ย มันก็ติด 1 ครั้งเว้น 2 ครั้ง พูดง่ายๆคือติดที่ 1 แล้วข้ามไปติดอีกทีฮิตที่ 4 ครับ แต่ในข้อเสียนี้มันยังมีข้อดีหนึ่งนะครับ คือมันสามารถเอาไปเล่นกับตัวหูเต่าได้โดยที่มันไม่ขัดกันเอง ทำให้หูเต่าเลี้ยงเลือดง่ายโดยการที่ไม่ต้องใส่ฮิ้วแต่มีโล่ทำให้น้องสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็เลี้ยงเลือดต่ำได้ง่าย แล้วก็ทำให้เราได้ Party Resonance ที่มันเป็นไฟ ถึงหูเต่ามันจะได้แค่นิดหน่อย แต่เอาเป็นว่ามันได้ละกัน แล้วก็ sub DPS ที่เอาไปเล่นด้วย เช่น คุณใส่ชิงชิวอยู่แล้วแหละเนาะ มันก็จะได้ หรือคุณจะใส่ตัวลมไปสำหรับลดต้านทานธาตุไฟอะไรแบบเนี้ยกรณีที่มีโทมะเฮียแกแปะไฟให้เราก่อนได้ครับ ฉะนั้นเราสามารถลดต้านทานไฟได้ถึงแม้มันจะได้ไม่เต็ม phase นะ เพราะว่าระยะเวลาของ skill E ของหูเต่ามันอยู่นานกว่าระยะเวลาการลดการต้านทานธาตุไฟของตัวธาตุลมที่ใส่สีลมนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเอาเป็นว่ามันทำได้ละกัน ฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันมีวิธีการเล่นที่เอาไปใช้งานได้อยู่ครับ เพียงแต่ว่ามันไม่สุดนะแต่ว่ามันเอาไปใช้งานได้เหตุผลเพราะว่ามันเติม damage ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ผมก็จะเชียร์ว่าถ้าจะเล่นโทมัสจริงๆ ไปเล่นเป็นสายโล่ไปเลยดีกว่าครับ ต่อไปหัวข้อที่ 2 ครับ สายที่เล่นได้ครับ เมื่อกี้ผมพูดในข้อดีข้อเสียไปเยอะแล้วเนาะสำหรับสายที่เล่นได้จริงๆเนี่ยผมมองว่า ATK เล่นได้ครับ ถ้ามีเบนเน็ตในกรณีที่คุณเอาไปเล่นตี้ไรเดนจิงชิวเบนเน็ตเซียงหลิงโทมะสามารถติด Vaporize ได้ประมาณ 20,000 กว่าๆได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นเซียงหลิงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่านะครับ ฉะนั้นก็ตัดสินใจดูก็แล้วกันนะว่าจะเล่นใคร แต่เอาเป็นว่าโทมัสมันเติมโล่ให้กับไรเดนได้นะครับ ฉะนั้นก็แล้วแต่ตัดสินใจแล้วกันครับ คุณสามารถโยกเซียงหลิงไปตี้อื่นได้ แล้วก็โทมัสไปตี้ไรเดนได้ครับ damage จะลดลงไปนิดหน่อยครับ แต่ข้อดีคือโอกาสที่เฮียแกจะกด ulti ได้นะมันมีมากกว่าเซียงหลิง เพราะว่า skill E เฮียแก gen พลังงานให้ตัวเองได้ครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้คือเป็นโล่ให้ไรเดนได้นะครับ ฉะนั้นสาย DK ผมมองว่าเล่นได้เลยนะครับ โดยที่เอาตัวเบนเน็ตไปด้วยนะครับ ส่วนสาย HP แต่ว่ายังคงทำเป็น damage อยู่เช่นนาฬิกา HP หัว crit rate crit damage แล้วก็ถ้วย Power Damage Bonus เนี่ยในกรณีแบบนี้ถ้าคุณมีโฮมาเล่นได้ครับแรงพอสมควรเลยครับแต่ถ้าไม่มีโฮมาสายนี้ทำ damage ได้ไม่ดีนะครับผมทำการลองเล่นใส่ HP มาแล้วนะครับไม่ได้เรื่องฮะแต่ถ้ามีโฮมาเนี่ยผมคิดว่าเล่นได้ครับแต่ว่าก็จะไม่ได้แรงขนาดนั้นส่วนเรื่องตัวโทมะบวกโฮมาในตี้ไรเดนเนี่ยผมสัญญาครับมันจะมีคลิปออกมาแน่นอนตอนนี้ผมกำลังประกาศหารับสมัครขอยืม ID มาทำให้อยู่นะครับฉะนั้นเดี๋ยวมันจะมีคลิปแยกออกมาครับผมสัญญาจะพยายามหาวิธีเล่นโทมะให้ดีที่สุดมาให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นสายเป็น HP ล้วนเนี่ยมันก็เล่นได้ทุกตี้แหละครับอยู่ที่คุณจะเอาไปที่ไหนนะครับผมเอาไปเล่นกับเซียวก็ได้ครับข้อดีคือแบบนี้ฮะถ้าคุณใส่โทมะบวกกับเบนเน็ตทำให้เซียวคุณจะได้โบนัสของตี้2ไฟครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเซียวตีจะสามารถทำ swirl ไฟได้ด้วยครับมันจะเอื้อให้คุณที่ใส่อาวุธเป็น BP หมายถึงเซียวคุณนะย้ายไปใส่ Dragon Bane ได้ครับเหตุผลเพราะว่า perk ของ Dragon Bane จะแจกช่องกลางให้เซียวนะครับผมแล้วก็พอมี2ไฟแจก ATK ให้ได้ระดับหนึ่งครับแล้วก็นอกจากนี้คือพอเวลาคุณทุ่มโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะได้โบนัสช่องกลางด้วยบวกกับคุณจะ swirl แรงขึ้นด้วยนิดนึงจากค่า Elemental Mastery หรือค่าความชำนาญธาตุนะครับรวม damage กันทั้งหมดแล้วถ้าคุณมี Dragon Bane ขัด 5 เทียบกับหอก BP ขัด 1 นะครับ Dragon Bane ขัด 5 จะแรงกว่านะครับผม test แล้วคนใน Discord ผมก็เห็นกันมาแล้วนะครับว่าไอการใช้เซียวทุ่มด้วยหอก Dragon Bane ขัด 5 เนี่ยแรงกว่าหอก BP ขัด 1 จริงๆครับถ้าคุณมีเบนเน็ตนะ ถ้าคุณไม่มีเบนเน็ตเนี่ยก็ว่ากันไปในอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันแต่ว่าโบนัสช่องกลางที่มันแจกให้เนี่ยมันดูดีบวกกับว่าเซียวมันสามารถ swirl เพื่อทำ damage ไฟได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีโล่จากตัวโทมัสด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีทางหนึ่งให้คุณเล่นก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าคุณมี BP ขัดสูงไม่ต้องคุยกันฮะ BP แรงกว่า Dragon Bane แน่นอนครับแต่ถ้าในกรณีที่คุณมี BP แค่อันเดียวไม่ได้แลกมาเพิ่มแล้วคุณมี Dragon Bane ขัด 5 ไปลองคุยมาเล่นดูครับเล่นได้ดีจริงๆฮะส่วนสาย EM ล้วนผมก็ลองแล้วนะครับมันจำเป็นที่คุณจะต้องอัพเลเวล90เนาะมันถึงจะเล่นได้ดีนะครับที่เหลือคุณก็หาค่ารีพลังงานเพื่อมามี ulti กดใช้ตลอดละกันครับแล้วก็หา HP ผมแนะนำประมาณ170บวกนะครับจะเล่นได้ง่ายขึ้นแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่4 Emblem นะครับ Emblem มันจะดูคุ้มที่108 160% แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องใส่ Emblem เลยนะครับเหตุผลเพราะว่า Emblem เนี่ยมันบวก damage ulti แต่คุณเล่น EM ไงมันบวก damage ulti ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเท่าไหร่นะครับบวกกับมันมีตัวละครอื่นๆที่อยากใส่ Emblem มากกว่าไม่ว่าจะเป็นไปโตเซียงหลิงหรือโมนาไรเดนอีกยิงชิวอีกนะครับฉะนั้นเอา4 Emblem ไปให้คนอื่นนะครับโทมะไม่น่าจะคุ้มค่าครับแต่ถ้าของคุณเหลือลองเล่นดูได้ครับใช้ได้อยู่ฮะ หัวข้อที่ 3 ครับ Mechanic Skill E ครับผมสำหรับ Skill E เนี่ยเมื่อคุณกด E ใส่ monster จะมี damage เป็นบรรทัดบนสุดนะครับ จริงๆ damage ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะครับ ต่อไปคือ Shield Damage Absorption ครับ คือคุณกดปุ๊บคุณจะได้โล่มาที่มี max เลือดโล่ที่ 13.7% บวกกับ 1,647 ครับ ระยะเวลาของโล่คือ 8 วินาทีครับ cooldown ของ Skill E คือ 15 วินาทีฮะ ต่อไปคือ Max Shield Damage Absorption ครับ ตรงนี้คือ Maximum ที่โล่คุณจะสามารถหนาที่สุดได้ ไม่ว่ายังไงก็จะได้ไม่เกินนี้นะครับผม เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปเจาะลึกให้อีกทีที่ตรงหัวข้อ ulti ละกัน เอาเป็นว่าโล่คุณสามารถมีได้แบบ Infinity นะครับ หมายถึงว่าโล่คุณน่ะจะสามารถวน loop ได้โดยมีโล่ถาวรได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี constellation นะครับ ผมเช็คแล้วคนทั้ง stream ใน Discord ผมเห็นหมดนะครับ มันไม่จำเป็นต้องมี constellation ครับ เดี๋ยวไปอธิบาย mechanic ที่หัวข้อของโล่แล้วกันนะครับ ต่อไป skill อัลติครับผม skill อัลติมันจะมีแบ่งออกเป็น 2 part ครับ part ที่ 1 ก็คือตัว Fiery Collapse นะครับผมมันจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปโล่อยู่รอบตัวคุณนะครับ อันนั้นน่ะคือ Fiery Collapse ที่เป็นผลของ ulti ครับ และอีกอันหนึ่งก็คือโล่ที่เหมือนกับตัว Blazing Blessing ของ skill E เลย เป๊ะเป๊ะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของโล่ครับ โดยคำว่า Shield Damage Absorption ตรงนี้หมายความว่าเวลาคุณตีแล้วโล่กระพริบ นั่นหมายความว่าคุณได้ทำการสร้างโล่อันใหม่ขึ้นมาครับ โดยมันจะเป็นการเพิ่มเลือดเข้าไปครั้งละ 2.2%ของ Max HP แล้วก็บวกอีก261 ที่เลเวล11 นะ ทีนี้ไอ้โล่ตรงนี้เนี่ยถ้ามันแตกไปแล้ว เช่นสมมุติคุณกด ulti อยู่แล้วโล่คุณแตกคุณโดน damage แรงมากเลย คุณแค่ตีให้มันติดใหม่ครับ โล่อันใหม่มันจะขึ้นมาเลยทันที แต่โล่มันก็จะมีเลือดแค่ 2.2%ของ Max HP บวก261 นะ โดยที่โล่มันก็จะ stack สูงสุดที่จากที่เห็นใน skill E นั่นแหละครับ แล้วก็ระยะเวลาโล่ก็จะถูก reset ทุกครั้งที่โล่กระพริบด้วย ถ้ามันจะไม่ bug ในอนาคตนะ คือเดียวหน้ามันเคย bug แล้วไง ก็ถ้า bug แบบนั้นคิดว่าโทมัสน่าจะ bug ด้วยนะครับ ถ้าอนาคตเจอ bug นี้นะ ฉะนั้นหมายความว่าระยะเวลาของโล่จริงๆน่ะ มันจะเริ่มนับหลังจากที่จบ duration ของ ulti แล้วนั่นเองนะครับ cooldown อยู่ที่ 20 Energy ใช้ 80 ถ้ามี constellation คุณจะได้คืน ข้อดีคือคุณจ่าย 80 จริง แต่คุณได้คืน 15 ฉะนั้นตอนคุณส่ง Resolve Stack ให้ไรเดนคุณก็ส่งเต็ม 80 เช่นกันนะครับ ฉะนั้นเฮียแกเล่นกับไรเดนได้ดีจริงๆนะครับ แค่ damage มันสู้เซียงหลิงไม่ได้ แต่เซียงหลิงมันเป็น key ที่ถอดไปเล่นกับทีมอื่นได้นะครับ หัวข้อที่ 5 ครับ Passive Talent ครับผมสำหรับ Passive Talent แรกก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกด skill E เพื่อได้โล่ Bracing Barrier มา หรือทำการ refresh โล่จาก skill ulti ของคุณนะครับผม คุณจะได้ความหนาโล่ขึ้นมา 5%ครับ มันก็จะเหมือน increasing shield strength ตามปกตินั่นแหละครับ เหมือนกับจงลี่เลยครับ จงลี่คือเราโดนตี แต่ของเฮียแกน่ะเปลี่ยนจากเราโดนตีเป็นเราเป็นคนตีมอนแล้วติด perk แทน พอติดปุ๊บมันก็จะ stack ได้ทั้งหมด5 stack ครับ มันอยู่ที่ 6 วินาทีนะครับผมไอ้ stack เนี้ยมันจะติดได้ทุกๆ 0.3 วินาที เอาเป็นว่าจริงๆ แล้วมันติดได้ตลอดนั่นแหละครับ ไม่ต้องห่วงหรอก คุณติด 5 ครั้งโล่คุณก็ได้ increasing shield strength 25%เลยนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้โล่ของโทมะหนามาก แล้วสามารถทำให้มันหนาขึ้นได้ง่ายกว่าของจงลี่ เพราะจงลี่เราต้องโดนสะกิด แต่ของเฮียแกเราไม่ต้องโดนสะกิดเลยครับ ต่อไป Passive Talent ที่ 2 นะครับ Damage Dealt by Crimson Oyori Fury นะครับ อันนี้คือ Max HP ของคุณจะทำ damage เพิ่มเติม 2.2%อันนี้เหมือนของเคสโคโคมิกับของตัวจงลี่เลยครับ มันไม่ได้บวกมาให้เป็น ATK ครับ มันเอาไปบวกตรง ATK เปอร์เซ็นต์พวกนี้ไม่ได้เลยครับ เอาเป็นว่า มันเพิ่มเป็น damage เป็นแฟลตมาเลยอะฮะอย่างนั้นเอาเป็นว่าเข้าใจอย่างนั้นแล้วกันนะครับฉะนั้นมันไม่ได้ทำให้คุณ stack HP ล้วนแล้วมันจะแรงนะครับ สิ่งที่คุณต้องรู้จากมันคือมันเพิ่มได้นิดหน่อย ในกรณีที่พอคุณเอาไปบวกกับโฮมาที่แจก HP เปอร์เซ็นต์ให้คุณได้อะ มันจะเริ่มดูดีขึ้นครับ เพราะว่าโฮมาแจกเป็น attack นี่ก็แจกมาเป็น damage โบนัสเพิ่มเติมให้อีก มันทำให้มันดูเขาเรียกว่าผสมผสานกันแล้วใช้งานได้แต่ไม่ได้แรงเวอร์นะครับ แต่ใช้งานได้ครับ หัวข้อที่ 6 ครับ อธิบายความหนาของโล่ครับ โอเค มาถึงเนี่ยเรามี 13.7%เมื่อเรากด skill E ใช่ไหมครับผม พอเรากด ulti ปุ๊บ เราตีไปเรื่อยเราจะได้อีกครั้งละ 2.2%นะครับ บวกกับ 261 นะฮะ พอเราตีไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะสามารถสะสมความหนาของโล่ไปได้ครับ จนไปถึงจุดสูงสุด ซึ่งจุดสูงสุดก็คือ 37.2%แล้วก็บวกอีก 4,483 นะครับ ในกรณีของเลือดผมตอนที่ผมไปทำการตีกับมากุเกงกิเนี่ย เลือดของโล่ผม อันนี้ไม่นับ increasing shield strength นะครับ อยู่ที่ 15,708 ถ้าโดนไฟจะดูดได้มากขึ้นอีก 2.5 เท่านะครับผม อันนั้นคนละเรื่องกันนะ แต่เลือดของโล่ของผมน่ะคือ 15,708 นะครับ ตรงนี้ถ้าคุณใส่ Retracing Bolide ที่โทมะไม่มีผลกับเพื่อนนะครับ คนที่ใส่ Retracing Bolide เท่านั้นที่จะได้ผลตรงนี้นะครับ ฉะนั้นโทมะสามารถนำไปเล่นกับตัวละครที่จะใส่ Retracing Bolide ได้ครับ เพราะตราบใดที่ ulti คุณยังทำงานอยู่ ต่อให้โล่คุณแตกมันก็จะ reset โล่ขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งมันจะไปเอื้อกับตัว Constellation 6 ด้วยครับ Constellation 6 เนี่ยจะทำให้เราสามารถโจมตีปกติ แล้วก็ชาร์จโจมตีได้แรงขึ้นสำหรับตัวละครที่มีโล่ของโทมะอยู่นะครับ เอาเป็นว่ามันเป็นโล่ที่ดี สามารถเติมเลือดโล่ให้ตัวเองได้ โดยการที่ตีธรรมดาแล้วให้ติดผลของ skill ulti ของเราครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะไปถูกตันอยู่ที่ percentage ที่เขียนไว้ตรงนี้ หมายความว่าถ้าคุณอยากโล่หนาจริง คุณควรโฟกัสที่ skill E ไม่ใช่ ulti ครับ เพราะสุดท้าย ulti คุณจะแจกโล่ได้มากขึ้นเท่าไหร่ก็ตามต่อการตีหนึ่งครั้ง แต่ maximum หรือ max shield damage absorption เนี่ยจะไม่มีทางเกินที่เขียนอยู่ตรงนี้ ซึ่งในกรณีของผมเลเวล 79 เนี่ยนะ และมีเลือด 30,000 นิดนึงเนี่ย จะมีเลือดโล่สูงสุดได้ที่ 15,708 นะครับผม หนากว่าจงลี่จริง ๆ นะครับ ถ้าเทียบกับจงลี่ 40 นะ หัวข้อที่ 7 นะครับ ทีมแนะนำครับสำหรับทีมแนะนำเนี่ยผมอยากจะขายทีมนี้มาก ๆ เลยนะครับ คือคนเล่นไรเดนกันเยอะ คนมีไรเดนกันเยอะนะครับ คนที่เล่นในมือถือหรือเล่นใน iPad เนี่ย การที่คุณใช้ National Raiden แต่คุณเอาเซียงหลิงออก แล้วคุณใส่โทมัสมาแทนเนี่ยไรเดนคุณจะเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะครับ อย่างที่คุณเห็นตอนผมเปิดให้ดูตอนต้นเลยคือ มันกันได้แม้กระทั่ง damage ทุ่มโจมตีของตัวมากุเกงกิ มันกัน damage ขนาดนั้นได้อะครับ ฉะนั้นมันหมายความว่าคุณสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะมาก โอกาสถูกชะงักลดลงไรเดนคุณไม่ตายแน่ๆ มันทำให้ไรเดนของคุณน่ะเล่นได้ง่ายขึ้น โอกาสถูกชะงักก็น้อยลง ก็สามารถตีได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ตีได้อย่างเฉิดฉายมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นผมเชียร์เลยนะ คนที่เล่นในมือถือ คนที่เล่นใน iPad คนที่เล่นเกมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ การที่เอาโทมะไปเล่น มันช่วยเพิ่มความเอาตัวรอดของคุณได้ดีมากๆ เพราะโล่มันหนา ต่อให้โล่มันแตกมันก็เติมโล่กลับมาได้นะครับ มันติด cooldown ช่างมันขอให้ ulti มันยังอยู่อ่ะ มันสามารถทำโล่อันใหม่ขึ้นมาให้คุณได้นะครับ โอเคแล้วตี้ต่อไปก็จะเป็นตี้โคโคมิเทเซอร์แล้วกันนะครับ ก็คือ โคโคมิเปโตฟิชแล้วก็โทมะครับ แต่พูดกันแบบตรงๆ แมนๆนะครับ ผมไม่ทำการ test แล้วเช็คแล้วจริงๆครับ แค่คุณใส่ซูโคสไปลดต้านทานไฟฟ้าน่ะ ตี้นี้ก็ทำ damage ได้เร็วและแรงกว่ามีโทมะแล้วครับ แล้วก็ตี้นี้โคโคมิไม่ได้ต้องการโล่ เพราะว่าเปโตเนี่ย skill ulti ของตัวเจ๊แกเนี่ยมี interruption resistance อยู่แล้ว โคโคมิพอกด ulti มี interruption resistance อยู่แล้ว คุณก็แทบจะไม่ค่อยมีโอกาสกระเด็นเลยครับ แต่ยังกระเด็นได้อยู่นะ การที่คุณจะบวกของโทมะไปอีกเนี่ย มันก็ทำให้คุณแทบจะไม่กระเด็นเลยนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่า damage มันไม่คุ้มค่าปกติตัวคุณเองก็มีอยู่แล้ว ตี้นี้มันก็อึดมากอยู่แล้วว่าโคโคมิมันก็ใช้เลือด ผมเลยมองว่าอาจจะไม่คุ้มค่าขนาดนั้น แต่ถ้าอยากเล่นได้ง่ายขึ้นใช้งานได้ดีครับแต่ผมก็ยังคงมองว่าใช้ซูโคสหรือคาซึฮะมาน่ะดูดีกว่านะ ในตี้โคโคมิเทเซอร์เนี่ยนะ ฉะนั้นก็ตามนั้นแล้วกันนะฮะ ต่อไปถ้าคุณจะเอาไปเล่นกับโยอิมิยะก็เล่นได้นะครับ ในเทอมที่สมมติคุณใช้ตัว heal เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่เบนเน็ตแล้วกันนะ คุณก็สามารถเอาโทมะมาเพื่อให้ 1 โยอิมิยะมีโล่และเล่นง่ายขึ้นครับ 2 คือคุณได้ปาร์ตี้ Resonance เป็นไฟครับ ข้อดีของโทมะอีกอย่างมันคือตรงนี้นะ มันใส่ไปกับตัวไฟด้วยกันแล้วมันไม่ขัดปฏิกิริยาธาตุกันจริงๆโยอิมันก็ไม่สนใจเรื่องขัดปฏิกิริยาธาตุอยู่แล้วแหละ เอาเป็นว่ามันไม่ขัดปฏิกิริยาธาตุกัน แล้วมันได้โบนัสไฟทำให้คุณได้ ATK เปอร์เซ็นต์เพิ่มจากปาร์ตี้ Elemental Resonance นะครับ อันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันส่วนอีก 2 ตัวคุณจะไปใส่ตัว heal อะไรก็แล้วแต่คุณเลยแล้วก็ใส่ sub DPS ไฟฟ้าหรือน้ำมาสักตัวหนึ่งคุณก็จัดหนักจัดเต็มได้เลยครับตี้อีกตี้หนึ่งที่แนะนำก็จะเป็นโทมะ ตัวเซียวนะครับแล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นเบนเน็ตเพื่อให้เราได้ตี้2ไฟนะครับผมและอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นตัวที่ใช้เติมพลังงานธาตุนะครับเช่นมันไม่เช่นแหละตัวที่มันเติมที่ที่สุดก็เป็นซูโคสแหละโดยซูโคสคุณอาจจะอยาก boost ให้เซียวเพิ่มในการใส่หนังสือ Thrilling Tales of Dragon Slayer ก็ได้ครับหรือว่าจะไปใส่ Sacrificial เพื่อเป็นตัวช่วยเติมพลังงานให้เซียวแบบเต็มเหนียวเลยก็ได้ครับหรือใส่ฟาวเนียสเพื่อช่วยเติมให้กับตัวเฮียโทมะเองก็ได้นิดนึงนะครับอันนี้ดูดีมากครับแล้วที่ต่อไปก็จะเป็นชิงชิว หูเต่าโทมะแล้วก็คาซึฮะเหตุผลเพราะว่าเราใส่ชิงชิวไปเนี่ยเพื่อให้เราสามารถทำ Vaporize ได้ครับแล้วก็คาซึฮะเนี่ย1รวบมอนได้2คือแจกโบนัสไฟให้กับหูเต่าและลดต้านทานธาตุมอนได้ครับหรือคุณจะเอาคาซึฮะออกแล้วใส่เป็นซูโครสยังได้เลยครับเหตุผลเพราะว่าตัวซูโครสเองเนี่ยมันก็สามารถลดต้านทานได้แล้วก็แจก Elemental Mastery ได้นะครับฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลฮะต่อให้ไม่มีคาซึฮะเนี่ยคุณก็สามารถเล่นตี้เมื่อกี้ได้ครับโดยที่ข้อดีคือโทมะแปะไฟให้กับหูเต่าได้คือปกติตี้หูเต่าคุณนะมันแปะไฟไม่ได้ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดคุณใส่โทมะไปคุณจะแปะไฟได้ส่วนในปาร์ตี้ไฟที่บวก attack 25%ก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ เอาเป็นว่ามันช่วยนิดหน่อยแล้วกัน แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยเราขนาดนั้นครับ แต่คุณก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าตี้แบบนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อให้หูเต่านะสามารถเล่นโดยที่ไม่ต้องใส่ฮิวมา แล้วเมื่อคุณอยากฮิวเมื่อไหร่คุณค่อยกด ulti หูเต่าเพื่อฮิวครับ ส่วนโทมะเนี่ยก็เป็นเหมือนการันตีว่าหูเต่าคุณจะเล่นง่ายขึ้น ต่อให้เลือดต่ำก็ไม่โดนมอนตบตาย เพราะว่ายังมีโล่ของโทมะคอยรับ damage บางส่วนหรือรับ damage ให้เราไปเลย แล้วก็เอาโทมะมาแปะสถานะไฟเพื่อให้ตัวลมมาลดต้านทานธาตุได้นะครับ ฉะนั้นที่นี้ผมมองว่าก็เล่นได้ดีเหมือนกันนะครับผมทีนี้ถ้าพูดถึงตี้ชายมันจะไม่ต่างกับตี้โคโคมิเลยครับ คือสุดท้ายแล้วเฮียแกก็ไม่ได้เติม damage ได้ เอามาทำ overload ก็ไม่ได้ติดบ่อยๆ มันสู้เซียงหลิงไม่ได้อยู่ดีครับ ฉะนั้น ต่อให้เอามาเล่นกับชายเทเซอร์เลยแล้วไม่ใส่ฮิวอ่ะผมว่ามันก็ไม่ work อยู่ดีครับนะเอาตัวอื่นมาเล่นดีกว่าครับ อย่างน้อยเอาจงลี่มาเนี่ยมันลดต้านทานธาตุได้ ชายตีเป็นน้ำตัวอื่นๆในตี้เทเซอร์เนี่ยมันเป็นไฟฟ้า2ตัวใช่ไหมคือเปโตคือฟิตสุดท้ายแล้ว มันใช้ไฟฟ้ากับน้ำที่โดนลดต้านทาน 20% มันก็คุ้มค่ากว่าการจะเอาโล่ของโทมะกับ เอา damage ที่ติด overload มานิดหนึ่งฮะผมมองว่าไม่ตอบโจทย์จริงๆนะครับถ้าเอามาเล่นกับชายหัวข้อที่8นะครับอาวุธแนะนำสำหรับโทมะครับถ้าคุณจะเล่นสาย ATK ไปเล่นคู่กับไรเดนเนี่ย ก็คุณสามารถใช้ได้ตั้งแต่ Dragon Bane เลยเพราะว่ามอนติดน้ำเป็นหลักแน่ๆนะครับเพราะว่ามันมีชิงชิวเนาะอันนี้คือ Raiden National Team นะครับฉะนั้นคุณสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น ATK คุณเอาจะเป็นเน็ตได้คุณได้ Elemental Mastery คุณติด Vaporize แรงขึ้นคุณทำ Overload ได้แรงขึ้นมันจะดูดีขึ้นมากๆครับเพราะว่าคุณไม่ต้องการค่ารีพลังงานเยอะขนาดเซียงหลิงเพราะคุณกด E คุณเจมพลังงานให้เราได้แล้วก็ C4 มันเติมพลังงานกลับมาให้เรา15ทันทีเมื่อเรากด ulti ฉะนั้น Dragon Bane ดูเป็นหอกที่ดีมากๆเลยนะครับหรือคุณจะใช้ Favonius เพื่อทำให้คุณการันตีว่ามี ulti ใช้ได้ตลอดมากขึ้นก็ได้ครับส่วนที่เหลือเนี่ยแล้วแต่เลยครับพวก4ดาวคุณจะไปเอา Black Cliff มาใช้ก็ได้ถ้ามี The Cat คุณให้เซียงหลิงเถอะผมขอเอา The Cat ให้เซียงหลิงเถอะน้องใช้แล้วดีมากจริงนะครับอย่าให้โทมัสถือเลยเอา The Cat ให้เซียงหลิง แล้วก็หอกเขียวก็ใช้ได้สำหรับอาวุธ5ดาวถ้าคุณต้องการนะครับแล้วก็พวก Skyward Spine ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับผมส่วนอาวุธ5ดาวที่ผมมองว่าตอบโจทย์จริงๆนะครับแบบตอบโจทย์เลยอ่ะก็คือ Staff of Homa ครับ เหตุผลเพราะว่า Staff of Homa เนี่ยมันทำให้สาย HP มันมี damage ด้วยคุณไปเล่น Mix ได้โดยการยอมลดเลือดโล่มาหน่อยนึง แล้วก็ให้ HP อ่ะมันแปลงไปเป็น Attack บวกกับเอา HP มาบวกเป็น damage โบนัสเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยจากตัว Passive Talent ของโทมะเนี่ยก็ทำให้โทมะสามารถทำ damage ได้ถึงแม้จะเป็นสาย HP ผมมองว่าดูดีมากนะครับโฮมาสำหรับตัวโทมะเองเนี่ยส่วนเรื่อง test โฮมาอย่างที่บอกเดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับ ทีนี้มาถึงหอกสำหรับสายเลือดที่แท้ true กันบ้างครับ หอกนั้นก็คงไม่พ้น Black Tassel นะครับผมเพราะว่าโทมะโล่มันหนา แต่ base HP มันน้อยฮะ การที่คุณ stack ทุกอย่างที่เป็น HP เปอร์เซ็นต์เข้าไปเนี่ย มันก็ช่วยได้เยอะครับ ยิ่งเลือดคุณเยอะโล่มันก็ยิ่งหนา ฉะนั้นถ้าคุณสนใจโฟกัสแค่โล่มันก็จะไม่ต่างกับตัวจงลี่เลยครับ การที่คุณไปใส่ของจาก Black Castle เนี่ยช่วยได้เยอะมากจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณอยากจะ maximize ตัวละคร อยากจะให้โล่มันหนากว่าจงลี่แล้วมันหนาขึ้นไปอีกเนี่ย Black Tassel ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ถึงแม้จะเป็นอาวุธ 3 ดาวก็ตามนะฮะ หัวข้อที่ 9 นะครับ Artifacts ครับผม Artifacts เนี่ย ส่วนตัวผมมันแล้วแต่สายที่คุณเล่นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเป็นสาย damage สาย ATK เลยเนี่ยนะ ก็ใช่เลยครับ 4 Emblem มันก็แรงที่สุด ซึ่ง Emblem ก็คือเซตนี้นะครับ 4 Emblem เนี่ยก็จะแรงที่สุดจริงๆนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะเล่นเซตนี้ไหมอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าคุณไม่ต้องการค่ารีพลังงานขนาดนั้น มันเกินจุดคุ้มมาแค่ 10%แค่นั้นเองหมายถึง Energy Recharge นะ เพราะผมแนะนำประมาณ 170 ผมไม่ค่อยแนะนำแล้วกันครับ แต่ถ้าคุณอยากเล่นก็เล่นได้ครับ ต่อไปก็คือ 4 ไฟนะครับ 4 ไฟก็ดีฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ สุดท้ายคุณแยกไปใส่ Wanderer มา 2 ชิ้นมายำเนี่ย มันยังดูมี damage มากกว่านะครับ ฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะ ถ้าคุณจะใส่ไฟเนี่ยใส่แค่ 2 ชิ้นก็ได้ อีก 2 ชิ้นไปใส่ Wanderer เพื่อเอา damage ประเภทที่มันเป็น Vaporize Overload ก็ได้นะครับ ต่อไป Tenacity of the Millelith นะครับสำหรับเซตนี้ก็ใช้ได้ดีมากเหมือนกันครับ แต่ขอร้องอย่าใส่ 4 ชิ้นครับ เพราะการ buff ของ 4 ชิ้นคือมันจะเพิ่ม Shield Strength ให้คุณ แล้วก็จะเพิ่ม ATK ให้กับเพื่อนของคุณนะครับ แต่มันต้องเป็น damage ที่เกิดจาก skill E ครับ ulti ของโทมะมันทำ damage ไฟได้จริง แต่มันเป็น damage จาก ulti ครับ ฉะนั้นคุณจะไม่สามารถ maintain stack ได้เลยครับ มันไม่เหมือนซินเหยียนที่ทำ damage จาก skill E ของโล่ได้นะครับ โทมะเนี่ยทำไม่ได้ ฉะนั้นหมายความว่า สุดท้ายแล้วโทมะก็ไม่สามารถใส่ Tenacity 4 ชิ้นได้นะครับ ใส่ได้แค่ 2 ชิ้นนะ ต่อไปถ้าเกิดคุณจะยำโดยที่คุณเป็นสาย damage นะครับผม คุณสามารถยำได้จากเซต Noblesse นะครับผมก็คือเซตนี้ที่กำลังขึ้นอยู่นะฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเซตไฟก็คือ Crimson Witch of Flame นะครับผม ถ้าคุณเป็นสาย ATK คุณสามารถใช้ Gladiator's Finale ได้ครับ คุณสามารถใช้อีกเซตหนึ่งก็คือ Shimenawa ได้เหมือนกันนะครับ หาไม่เจอขอเวลาแป๊บ นี่ครับชิเมนาวาหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ค่าความชำนาญเพิ่มคุณใส่ Wanderer ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ HP เช่นคุณใส่ Staff of Homa คุณจะเป็นสาย Mix เนี่ย คุณก็สามารถเอาไปยำโดยการใส่ Tenacity of the Millelith ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยอยากจะยำยังไงยำตามเมนูที่คุณชอบได้เลยฮะ และหัวข้อสุดท้ายครับ Constellation ครับผมสำหรับ Constellation 1 เนี่ย คลิปจะอยู่ทางขวามือนะครับสำหรับอธิบายเรื่อง Constellation นะ ถ้าคุณโดน Damage คุณจะได้ลด cooldown ของ skill E และ skill อัลติคุณ 3 วินาทีครับ โดยที่ต้องโดน damage ใส่โล่นะ เงื่อนไขของมันก็คือ โล่ของคุณน่ะจะต้องเป็นคนอื่นใส่อยู่ ถ้าเป็นโทมะใส่อยู่จะไม่ขึ้นนะครับ คุณก็จะเห็นทางขวาว่าตอนที่เป็นโทมะยืนเองเนี่ยมอนตีปุ๊บมันไม่มีสัญลักษณ์นาฬิกาทรายขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครตัวอื่น แล้วโดนมอนตีเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์นาฬิกาทรายขึ้น แล้วก็ลด cooldown ทั้ง skill E แล้วก็ ulti ลง 3 วินาทีนะครับ แต่ constellation นี้ไม่จำเป็นนะครับ เหตุผลเพราะว่าสุดท้ายแล้ว rotation อ่ะมันเพียงพอกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของการลด cooldown ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้ก็แล้วแต่คุณแต่ผมเช็คแล้วผม test แล้วไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นที่คุณจะต้องมี constellation 1เพื่อให้ maintain โล่ได้ คุณไม่จำเป็นต้อง maintain โล่ได้ ถ้าคุณทำค่ารีพลังงานจนกด E สลับกับ Q ได้นะครับ ผมเช็คแล้วไม่ใช่เรื่องยากครับ ต่อไปคือ constellation 2 ครับ คือเพิ่มระยะเวลาของ skill ulti คุณ 3 วินาทีครับ จากเดิมมัน 15 กลายเป็น 18 แค่นั้นแหละฮะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ต่อไป C3 เป็น C ที่ดีที่สุดและสำหรับสายโล่นะครับผม มันจะทำให้ Max ของ shield คุณเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันทำการเพิ่มเลเวลของ skill E คุณ3เลเวลอย่างที่ผมบอกถ้าคุณเป็นสายโล่เนี่ย skill E มันสามารถเพิ่ม max เลือดโล่ได้ แต่ skill ulti มันเพิ่ม max เลือดโล่ไม่ได้ครับ มันเพิ่มแค่ damage ที่จะทำออกไป แล้วก็การจะเติมเลือดให้กับโล่เนี่ยมันก็จะเติมได้มากขึ้นครับผม ต่อไป Constellation 4 ครับ คือเมื่อคุณทำการกด ulti คุณได้ Energy เลย 15 ตรงนี้ได้เป็น Flat Energy Recharge ไม่มีผลนะครับ หมายความว่าคุณกดปุ๊บ คุณได้ปั๊บเลย 15 ตามในคลิปทางขวามือที่คุณเห็นเลยนะครับ มี Recharge 2,000 คุณก็ได้แค่ 15 นะครับผม ต่อไป Constellation 5 ครับ เพิ่ม Level Skill Ulti คูณ3 Level อันนี้ผมเฉยๆนะ แล้วก็ Constellation 6 ครับ ที่ทำให้สายโล่สามารถ support ได้ดีขึ้นครับ เพราะสายโล่เนี่ยจะทำให้ทุกๆ ครั้งที่โล่มีการกระพริบก็คือจาก ulti นั่นแหละนะฮะ คือโล่ skill E ของคุณน่ะเมื่อมันทำการกระพริบจาก skill ulti ที่มันแจก refresh โล่ให้อะนะ คุณก็จะได้ buff ทำให้การโจมตีปกติ การชาร์จโจมตีและการทุ่มโจมตี ย้ำนะ ทุ่มโจมตีก็ได้หมายความว่าเซียวก็ได้ buff นะครับ 15%ตรงนี้เป็นโบนัสช่องกลางก็เหมือนเซียวได้ Anemo Damage โบนัสเพิ่มขึ้น 15%นั่นแหละครับโดยมันคงอยู่ 6 วินาที หมายความว่าถ้า ulti คุณเสร็จแล้วเนี่ยนะ คุณกดแล้ว ulti คุณหมดระยะเวลาแล้วจากที่บวกมาจาก C2 นะครับ แล้วถึงเวลาเนี่ยคุณก็แค่สลับไปกด E 1 ที แล้วก็รอ cooldown แป๊บหนึ่งก็กด ulti ใหม่ได้แล้ว ฉะนั้นหมายความว่าคุณจะได้ buff เนี้ยถาวรเลยครับ ถ้าคุณเล่นสาย HP พูดง่ายๆคือมันจะแจก buff โบนัสช่องกลางให้กับตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติ การชาร์จโจมตี แล้วก็การทุ่มโจมตีได้ 15%ครับ คงอยู่ถาวรนะครับ เพราะโล่คุณไม่มีทางหายไปตราบใดที่ ulti คุณยัง up time อยู่ซึ่ง downtime มัน 2 วิ คุณแค่สลับมากด E กด Q คุณก็ได้ใหม่แล้วครับ ยังไงคุณต้องสลับตัวพวกนั้นนะมาทำการกด E หรือกด Q หรือทำการแจก buff ใหม่อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องปกตินะฮะ เอาเป็นว่าถ้าคุณปลด Constellation 6 ปุ๊บ คุณจะแจกให้เพื่อนได้เลย 15%สำหรับการโจมตีปกติ ชาร์จโจมตีแล้วก็ทุ่มโจมตีเซียวมีตัว buff แล้วโว้ย ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 10 ข้อควรรู้เพื่อเล่นโทมะระดับ master นะครับถ้ามีพูดผิดๆเกาๆลิ้นพันกันหรือว่ามีตัดต่อบ้างเนี่ยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมจะร่วงแล้วครับไม่ไหวแล้วอัดคลิปมาตั้งใจจะโต้รุ่งรีบมาอัดแล้วก็ตัดคลิปเพื่อทุกๆคนนะครับจะได้ลองตัดสินใจดูก่อนจะเปิดโทมะถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะตอนนี้ผมมองว่าตัวละครตัวนี้ดีมากครับสำหรับคนที่อยากได้โล่เนี่ยโทมะดีมากๆนะครับซึ่งโล่มันสามารถหนาได้มากกว่าจงลี่ด้วยซ้ำแต่ก็นั่นแหละมันไม่สามารถไปลดต้านทานธาตุได้อะเนาะแต่อย่างน้อยมันก็เติมช่องกลางให้เราได้เมื่อมี constellation 6 นะครับแต่มันก็ไกลแหละเอาเป็นว่ามันดีแล้วกันครับอย่างน้อยมันแปะสถานะไฟได้ถึงมันจะเป็นสถานะไฟที่เกจตามล้างแม้แต่ไฟฟ้ามันยังล้างไม่ออกเลยครับผมไปลองเช็คมาแล้วนะครับผมกับทีมไฟฟ้าล้วนอ่ะมันมีน้อยครั้งมากที่มันจะล้างไฟฟ้าออกจาก monster ได้ครับประมาณ2ครั้งล้างออกได้มันไม่ได้ล้างง่ายขนาดนั้นครับฉะนั้นผมเลยมองว่า มันไปดีในเทอมของการที่มันเป็นโล่แล้วก็พอจะแปะสถานะไฟได้แล้วก็ไม่ขัดกับปฏิกิริยาธาตุของพวกไฟด้วยกันเองเพราะว่าเกจมันต่ำมากฮะแล้วมันติดทีเว้น2ทีอะครับโอกาสที่มันจะไปขัดกับเพื่อนมันก็น้อยครับอย่างเงี้ยผมโอเคมันทำให้ทีม2ไฟเนี่ยภาษีมันดูดีขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็พอมันเป็นโล่เนี่ย มันก็ทำให้คุณสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นคนที่เล่นในมือถือเนี่ยจงลี่มันมีตัวเดียวครับดีโอน่ามันหนาไม่เท่าอยู่แล้วครับตัวโทมัสเนี่ยโล่มันหนากว่าโล่แตกไม่เป็นไรมันทำโล่อันใหม่ขึ้นมาต่อได้ถ้ายังอยู่ในระยะเวลาของอัลติฉะนั้นผมมองว่าตัวละครตัวเนี้ยสำหรับคนที่เล่นในมือถือเล่นใน iPad หรือคนที่เล่นเกมไม่ค่อยถนัดตัวละครตัวนี้ผมมองว่าดีนะครับอย่างน้อยควรมีติดไว้สัก C0 ครับผมไม่จำเป็นต้องมี C1 นะผมย้ำอีกทีนึงนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณสามารถ maintain ให้ E กับ Q มันวน loop แบบไม่รู้จบได้นะครับแค่คุณใส่ Black Castle ออฟหลัก 3 ช่องของ Artifact คุณเป็น HP ล้วนอ่ะไม่จำเป็นต้อง Artifact ตรงเซตนะครับแค่ออฟหลักเป็น HP ล้วน 3 ช่องอ่ะบวกกับ Black Castle อ่ะมากุกด ulti ใส่คุณอ่ะหมายถึงทิ่มพื้นอ่ะโล่ก็ไม่แตกแล้วครับนะฉะนั้นโทมาไม่ได้กากขนาดนั้นครับมันเล่นได้ครับมันเล่นดีด้วยซ้ำผมมองว่าโล่มันเนี่ยก็กินขาดแล้วครับยังไงก็ลองรับโทมะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับมันเล่นได้มันเอาไปแปะสถานะไฟได้ set up ไปทำ swirl ไฟในตี้หูเต่าได้นะครับผมมาเป็นโล่ให้พวกไรเดนได้อะไรแบบนี้มันยังมีประโยชน์ของมันอยู่นะครับยังไงก็ใครได้มาแล้วก็ลองเล่นดูนะครับส่วนใครที่ไม่ถูกใจก็ skip ตัวนี้ไปก่อนก็ได้ครับรอมันมีวิธีการเล่นหรือมีตัวละครอื่นๆที่มา combination กันกับตัวโทมะแล้วไปด้วยกันได้ดีแบบว้าวสุดๆไปเลยส่วนใครอยาก buff เซียวคุณมีเบนเน็ตแล้วเอาโทมะมา buff ช่องกลางให้คุณอีกได้นะครับแต่อยู่ C6 ไปไกลนิดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย